กระจายความมันกันอย่างต่อเนื่องแล้วสำหรับคอนเสิร์ต The Seed Show Audition ครั้งที่ เก้าสิบ ของคลื่นซี้ด เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM โดยบอสใหญ่กริธีรพัฒน์พร้อมเหล่าดีเจที่ไปเอาใจชาวพัทยา งานนี้หนุ่มเป้อารักษ์ก็มา แถมยังเอาซิงเกิลใหม่ที่ชื่อว่าไมโครเวฟมาฝากกันด้วยอะว่าแต่เจอเป้ทั้งทีก็ต้องถามสักนิดว่ามีของขวัญวันเกิดให้กับนางเอกในจอสาวมินพีชยาแล้วหรือยัง
โอ้ไม่ได้ให้เลยครับผมไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับ
จะมีลุ้นบ้างไหมคะกับรักนอกจอ
ไม่น่าจะมีนะครับผมแต่ก็มีความสุขกับการทำงานกับน้องเขามากครับผม
หลายคนก็ลุ้นอ่ะ
เพราะว่าน้องเขาก็เก่งมากน่ารักมากทำงานเก่งจริงประทับใจครับวันนี้
ให้เป็น
เป็นน้องที่ดีมากมากคนหนึ่งครับ
เพราะส่วนมากพระเอกที่เล่นกับน้องมินนี่จะเป็นข่าวโดยตลอดเราไม่กลัว
เขาเสน่ห์แรงแหละมั้งจริงแล้วแต่ว่าผมคงไม่ได้มีอะไรแบบนั้น
ส่วนอีกหนุ่มเป้วงไม้งานนี้ก็ยืนยันความสัมพันธ์กับนักแสดงสาวหมิวเป็นแค่น้องสาวเท่านั้น ถึงจะมีภาพหวานออกมาโชว์ตลอดก็ตาม
ก็ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรก็รู้จักกันเหมือนเดิม
เป็นน้องที่สนิทที่สุดหรือเปล่าคะ
ผู้หญิงอะครับ ก็จริงๆแล้วน่าจะเป็นเพื่อนร่วมเรื่องวงการมากกว่าไม่ได้มีอะไรจริงๆเอ้ยเราเราจริง
แต่ว่าเห็นน้องเขาขึ้นรูปด้วยกับพี่เป้บ่อยมาก
ก็ก็เราเวลาเขาเจอใครเขาก็ขึ้นรูปคนนั้นนะก็รู้จักกันครับคุยกันคุยกันใช่ใช่ก็ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันบ้างบางครั้งครับก็เท่าเท่าที่พอจะมีเวลาได้
อ่า